ที่มาที่นี่มาทำบริเวณตรงนี้ เพราะว่าเป็นคนที่มีไขมันใต้คางเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาเราถ่ายรูปหรือเวลาเราไปเจอคนเนี่ย คนมักจะไม่ค่อยมองตาหรอก แต่จะมองเหนียง มันกลายเป็นจุดเด่นของหน้าไปเลย จนบางครั้งเนี่ยมันทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง ก็เลยตัดสินใจที่เราอ่ะจะมาดูดออก เพื่อให้มันมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ดูมีความมั่นใจมากขึ้นตามบอกตามตรงก็คือเป็นคนเล่นโซเชียลเนาะแล้วก็เห็นบน Facebook FAT Center ต้องยอมรับว่าศึกษามาตั้งแต่โควิดปีที่แล้วค่ะ ไม่มีเวลามาจนปีนี้มีเวลาเลยมา ต้องบอกก่อนเลยว่าใน Facebook เราไม่เห็นภาพบรรยากาศเนาะ แต่พอเรามาที่เนี่ยเข้ามาคืออย่างแรกเลยเรามี First Impression คือพนักงาน ต้อนรับเราอย่างดี แล้วก็บรรยากาศโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นกันเองเหมือนอยู่บ้านนะคะ มันทำให้เรารู้สึกมีความไว้ใจมากขึ้นค่ะ อยากเชิญชวนทุกๆคนเลยที่สนใจในการที่จะดูดไขมันเนี่ยเข้ามาปรึกษาหรือว่าเลือกที่นี่อาจจะปรึกษาทางแอดมินก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเจอสถานที่จริงอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ความมั่นใจของคุณที่ไม่มีอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในอนาคตได้ค่ะ